เงินงาน นับเงินไม่มีเวลาจะนับเงินเงินเยอะมาก ทุกคืนก็จะเอาเงินมานั่งนับเล่นนะคะบางทีก็ไปเบิกเงินออกมานั่งนับเล่น
เงินทอง ชื่อเสียง เกียรติยศ สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้คุณสุกัญญาพึ่งอุดม มุ่งมั่นตั้งใจในการประกอบธุรกิจรีสอร์ท
ก็คือมี คนรู้จักกันมากเพราะว่าเป็นรีสอร์ทแห่งแรกในจังหวัดอุบลค่ะมีเงินในธนาคารก็เยอะนะคะช่วงที่ทำรีสอร์ทนั้นมีเงินธนาคารประมาณเกือบ8 ล้านนะคะ
ธุรกิจรีสอร์ทที่เริ่มทำสร้างกำไรเป็นจำนวนเงินมหาศาลให้กับเธอ และทำให้เธอมีชีวิตอย่างสุขสบาย จึงไม่ได้ทำให้เธอสนใจในสิ่งที่พี่ชายพยายามหยิบยื่นให้
พี่ชายก็ไปเที่ยวหาไปเยี่ยมเยียนนะคะไปเยี่ยมเยียนที่รีสอร์ทเอาหนังสือเล่มนี้ไว้อ่านเราก็บอกว่าหนังสืออะไรไม่มีเวลาอ่านหรอกรับไว้ค่ะไม่ได้ต่อต้านเพียงแต่ว่า ไม่เห็นที่ต้องศึกษาเลยทุกวันนี้เราก็ทำบุญเยอะอยู่แล้ว ค่ะหลังจากนั้นผ่านไป3 เดือนนะคะแล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่ชายก็มาถามว่า หนังสือเล่มนั้นยังอยู่ไหม เราบอกเราลืมไปแล้วค่ะหนังสืออะไรเหรอแล้วก็เราก็บอกว่าไม่รู้สิแล้วก็ไปควานหาแต่เรามีรู้สึกว่ามีอยู่วันหนึ่ง เอาไปทำลายทิ้งอ่ะนะคะแล้วก็แบบ ไม่ได้คิดว่าหนังสือนี้มีคุณค่าอะไรกับเราอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชายก็โกรธมากเราก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้มันสักราคาเท่าไหร่มันแพงเหรอแล้วก็หยิบเงินตอนนั้นเงินจะมีแบงค์20แบงค์50แล้วก็แบงค์100แล้วก็แบงค์500เต็มที่ยังไม่มีแบงค์พันเราก็กะว่าจะให้พี่ชายไปซื้อหนังสือแล้วที่เหลือก็ให้เขาเอาไปใช้อย่างเงี้ยมีความคิดอย่างนั้นนะคะตอนนั้นเขาก็เอาเงินกวาดใส่หน้าเราเราบอกว่าหนังสือเล่มนั้นมันมีค่ากว่าเงิน
การเสี่ยงโชคคือความสุขอย่างหนึ่งของคุณสุกัญญาและสามี เงินทองที่มีอยู่มากมายก็เริ่มหมดไปกับการพนัน ซึ่งส่งผลต่อธุรกิจ
สามีเล่นการพนันเงินที่ต้องกู้แบงก์มาไม่เอาไปส่งธนาคารดิฉันชอบเล่นการพนันเล่นหวยหวยที่จะออกนั้นคือ3 งวดก็จะเล่นงวดละทีเป็นหลายๆหมื่นแต่นี่ตรงนั้นนี่เยอะมากแล้วค่ะนี่เพิ่มมากคือต้นทบดอกดอกทบต้นมาก
ซ้ำร้ายไปกว่านั้น สามีก็มาด่วนจากไป และตัวเธอเองก็เจ็บป่วย
เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นนะคะ ในช่องท้องค่ะแล้วก็หลังจากนั้นมาชีวิตที่ย่ำแย่ก็คือบริหารงานต่อไปไม่ได้แล้วที่ทางตรงนั้นก็โดนธนาคารยึดไป
ทุกอย่างที่คุณสุกัญญาสร้างกลับพังทลายลงด้วยน้ำมือของตัวเอง และสิ่งหนึ่งที่เธอคิดทำในเวลานั้นคือ
อยากจะกินยาตายคิดว่าเราทำไมทำบุญมาเยอะแสวงหาอะไรตั้งเยอะแยะอันไหนว่าดีเราก็ไปหมดเลยเราก็ชอบไหว้ทุกอย่างแล้วทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ทำไมไม่เห็นช่วยเราแต่ว่าก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงเกี่ยวกับลูกนะคะรู้สึกว่าเราไม่น่าจะพ่ายแพ้เราน่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
เมื่อคุณสุกัญญาทำใจและยอมรับกับสภาพที่เกิดขึ้นในชีวิต เธอจึงตัดสินใจเดินทางไปยังอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เพื่อแสวงหาความสงบสุขให้กับชีวิต
อะไรคือคำตอบเรามาที่นี่ทำไมเราไม่เห็นได้รับคำตอบอะไรเราจะทำยังไงดีชีวิตมันมีแค่นี้หรอแล้วเราก็มาป่วยด้วยแล้วก็เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ช่วงนั้นสภาพจิตใจเนี่ยแบบแย่สุดๆแล้วช่วงนั้นก็อยู่ในเป็นชุดสีขาวนะคะแต่แอบซื้อบุหรี่มาสูบค่ะ
คำตอบที่ต้องการจากการแสวงหาความสงบสุขไม่เป็นดังที่หวัง คุณสุกัญญาจึงตัดสินใจออกมาเป็นลูกจ้างในร้านเสริมสวย และที่นี่เอง เธอได้รับฟังประโยคหนึ่งที่สะกิดใจเธอ
น้องคนนี้เขาก็เข้ามาซึ่งเข้ามาที่ร้านเสริมสวยเนี่ยแล้วเขาก็ชวนเราไปที่โบสถ์นะคะคุยว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าสร้างโลกนะ แล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์นะ มาตายบนไม้กางเขนพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะเหนือความบาปเหนือความตาย เหนืออำนาจมืดผีวิญญาณชั่วแตะใจปิ้งเลยค่ะเพราะเราคนกลัวผีมีชัยชนะเหนือโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ปิ้งตรงนี้ด้วยนะคะครั้งแรกไปก็ คริสเตียนก็ร้องเพลงเนาะพวกนี้เขาเป็นอะไรกันร้องเพลงร้องเพลงเขาไม่มีความทุกข์เลยเหรอทุกคนก็มาทักทายเราดิฉันก็ประทับใจ ว่าไม่รู้จักกันก็ทักทายกันดีเนาะ รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งว่า มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่อบอุ่นขึ้นมาในใจในช่วงระยะเวลาที่เริ่มแรกเข้าหาพระเจ้านะคะ ช่วงแรกนะคะที่ไปโบสถ์รู้สึกว่าความรู้สึกแบบมันรู้สึกมันเพิ่มขึ้นมีความรู้สึกว่าอยากไปมีความรู้สึกว่าดีใจได้พบอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่โบสถ์เขาก็เลยดูแลเอาใจใส่ผู้รับใช้พระเจ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็หนุนใจ
ถึงแม้ว่าคุณสุกัญญายังต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรค แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เธอย่อท้อต่อการดำเนินชีวิต เพราะเธอมีความหวังและเชื่อมั่นในพระเจ้า ในที่สุด คุณสุกัญญาต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิต มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเธอ
พระเจ้าช่วยให้ดิฉันมีสันติสุขเข้ามาแล้วก็ปัญหามันก็มีมาสะสมอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่มาเชื่อพระเจ้าคือเรื่องเยอะมากนะคะแล้วก็ความผิดความบาปอะไรแบบเยอะมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันแบบมันแก้ไม่ไหวจริงๆแล้วก็มารู้ทีหลังว่าแก้ไม่ได้นอกจากพระเจ้าอย่างเดียวก็มีการร้องขอต่อพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยลูกหน่อยได้ไหม
ความหวัง ความรัก กำลังใจ และการให้อภัย สิ่งเหล่านี้เธอได้เรียนรู้จากพระลักษณะของพระเจ้า ทำให้เธอย้อนคิดถึงความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนระหว่างเธอกับพี่ชาย
มีสิ่งหนึ่งมาเตือนใจก็ เขียนจดหมายไปขอโทษพี่ชาย ทั้งหมดทั้งสิ้น พี่ชายก็ตอบกลับมา และความสัมพันธ์ที่ดีก็คืนมาค่ะ
ไม่เพียงแต่พระเจ้าได้เชื่อมความรัก ระหว่างพี่น้องให้กลับมาดีดังเดิม พระเจ้ายังทรงรักษาความเจ็บป่วยของคุณสุกัญญา
แม้ว่าลูกจะไม่ดีแม้ว่าลูกจะไม่สมควร แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีพระเมตตาคุณสำหรับชีวิตของลูก ลูกอยากจะขอบคุณพระองค์ ชีวิตของลูกมีวันนี้ขอบคุณพระองค์ที่มีสิทธิ์มีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ในวันนี้เพราะพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยความดีของลูก พระองค์ทรงแสนดีลูกรักพระองค์ค่ะ
เหตุถึงความจริงใจแล้วก็ความกระตือรือร้น แล้วก็เหตุถึงเขาเป็นคนที่ สอน ผู้อื่นได้ แล้วมีความรักของพระเจ้าในชีวิตเขา
ปัจจุบันคุณสุกัญญาพึ่งอุดม มีชีวิตอยู่ในการรับใช้และงานพันธกิจของพระเจ้า เธอได้เปิดร้านเสริมสวย พร้อมกับประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้กับลูกค้า
อ๋อค่ะ
และเธอยังได้เปิดบ้านให้เป็นสถานที่นมัสการสรรเสริญพระเจ้าในนาม บ้านประกาศแม่สาย เธอใช้ประสบการณ์ในชีวิตที่ผ่านมา เพื่อแบ่งปันและเป็นพยานถึงพระคุณและความรักของพระองค์
ชีวิตของเราประสบความสำเร็จเองไม่ได้ ถ้าหากเราทำตามใจของเราชีวิตของเรามีแต่ความล้มเหลวเหมือนดิฉัน ที่เป็นเหมือนรถชนพังและยับเยินแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซ่อมแซมดิฉันขึ้นมาวันนี้ขอหนุนใจเมื่อมีโอกาสได้มารู้จักพระเจ้าพระเจ้า จะทรงโปรดเมตตาช่วยท่านนะคะ ให้ท่านได้พบคำตอบที่แท้จริงของชีวิต